ขอบใจมาขอบใจมาที่มาช่วยทำข้าว
หมายเลขสามสิบเอ็ดสีม่วง
ครับครับครับ
ที่ชมพู่ที่ชมพู่
สีม่วงให้หมายเลขยี่สิบสาม
ขอบใจมากวันนี้เป็นการแข่งขันฟุตซอล
พักบอลมาให้หมายเลขสิบเอ็ดยี่สิบสามสิบเอ็ดยี่สิบสามติดสีชมพูสีชมพูมาแล้วสีชมพูมาซ้ายขวาหน้าหลังมาแล้วมาแล้ว
คู่ที่หนึ่งของกีฬาสีปีใหม่ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สีม่วงออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ สีชมพูนะฮะโดยนายท่านหนึ่งหัวโสนะฮะยิงตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะแล้วก็ยิงแซงไปสามลูก
หมายเลขสิบสอง ได้ลุ้นกันครับ หมายเลขหมายเลขสิบหกสิบหกกับใคร
เอ่อยิงแซงนะฮะ โอ้ตอนนี้กำลังมันอยู่นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะฮะ
สิบหกสิบหกขึ้นบอลไปขึ้นบอลมา
อ่าโอเคนะฮะ
ผ่านหน้าไปหมด
ก็คือสรุปว่าสีม่วงยิงนำไปก่อนหนึ่งศูนย์นะฮะแล้วก็ในหัวโสนะฮะสีชมพูยิงตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็สีชมพูก็ยิงแซงเป็นสองหนึ่งแล้วก็สามหนึ่งนะฮะตอนนี้สกอร์อยู่ที่สามหนึ่งนะฮะโดยสีชมพูนำสีม่วงอยู่นะครับ
สีชมพูได้ มาให้หมายเลขสี่พิชิตบอลอ่า
สองประตูต่อหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็ครึ่งเวลาหลังแล้วนะครับตอนนี้ก็
ว้าว
อ่านี่ครับไม่เขียวนะฮะ
สีม่วงฟาวครั้งที่สี่
ท่านเขียวนะครับท่านเขียวนะครับเมื่อคืนไปโดบมา
ตอนนี้แรงไม่ค่อยดีครับตอนนี้
วันนี้แรงไม่ค่อยดีนะขนาดแรงไม่ค่อยดีนะฮะอันนี้อยู่ที่สูงเนินนะฮะสูงสูงเนินนะบ้านอยู่สูงเนินนะฮะถ้าจะไปสูงเนินไปจากกรุงเทพเนี่ยต้องผ่านสระบุรีเลี้ยวขวา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฟิตใหม่ครับพรุ่งนี้ฟิตใหม่ ต้องผ่านสระบุรีเลี้ยวขวาครับ
เล็งนะครับเล็งซ้ายเล็งขวา
แล้วก็ผ่านปากช่องลำตะคอง
ทิศมา
ครับ
ผ่านสีคิ้วสูงเนินเนาะ
ใช่ครับ
อ่านะที่บ้านมีควายกี่ตัวครับ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีควายกี่ตัวมีรถไถกี่คัน
มีรถไม่รถไถก็ไม่มีครับ
มีคูคูโบต้ารถตันนี่มีไหม
ฟาวเท่ากันครับ
ขายหมดแล้วครับ
ขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้ว
สี่ครั้งเท่า
อ๋อค่ะนะครับนี้แต่แต่ว่านามีอยู่กี่ไร่กี่แปลง
ข้าวราคาไม่ดีครับข้าวราคาไม่ดีขายเลย นาตอนนี้มีอยู่
ฟาวครับสี่ครั้งเท่ากันแล้วนะครับเอาละครับ
สองสามแปลงครับ
อ่าอันนี้นะครับเป็นทรัพย์สินของนักกีฬานะฮะตอนนี้ก็ เป็นการสอบถามกันนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของนักกีฬาของสีชมพูนะเล่นทั้งตะกร้อแล้วก็ฟุตซอลนะ
หมายเลข
วันนี้วันวันพรุ่งนี้มีตะกร้อ
มีแต่ก็ครับนัดชิงครับนัดชิงชมพูนัดชิง
ก็ โอ้นัดชิงปีนะฮะอ๋ออากาศครับโอเคโอเค
ครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับพรุ่งนี้ครับ
ครับครับครับอันนี้เป็นกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์สามัคคีกันสนุกสนุกเนาะ
ตะกร้อนัดชิงครับ
ทีนี้ทำอะไรไม่
ครับ
อ่าโอเคเราเป็นการ
ได้แน่มีเกมหมด
บ่งบอกถึง
จับแก้ไม่ได้
การ กีฬา
จับแก้จับแก้จับแก้
เขาเรียกว่ากีฬาเชื่อมความสัมพันธ์
ครับ
สามัคคีภายในหน่วยงานเนาะ
ครับ
แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยเอออันนี้ก็คือสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงเราก็
ใช่ครับ
จะได้ไม่ต้องไปหาหมอหายอ่ะเอ่อ
ห่างไกลจากโรค
ห่างไกลจากโรคอ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะนะครับครับ
โรคร้ายโควิด
เอาละฮะตอนนี้ก็เข้าสู่บรรยากาศการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้สีชมพูก็ ยังกุมความได้เปรียบอยู่นะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับก็เอาลูกไปตั้งแต่ที่มุมนะฮะ
หมายเลขยี่สิบ
เลขที่ยี่สิบหมายยี่สิบนะครับตอนนี้หนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งอย่าค้นกันนะครับยี่สิบนะครับกำลังยิงเงี้ยเงี้ยโอ้ผู้รักษาประตูเป็นไงครับโอ้ผู้รักษาประตูนะครับโอ้ยเล่นกันจนพากไม่ทันเลยครับตอนนี้
ยี่สิบซิง ยี่สิบส่ง
เอาละครับตอนนี้ก็
ฟาวครั้งที่ห้า
อ่า <coughs> ตอนนี้ก็ เปลี่ยนมือแตะมือเข้าไปนะฮะ
สีภู ฟาวครั้งที่ห้าแล้วครับ แล้วครับเอาละครับเอาละครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับสีชมพู กำลังสับขาหลอกอยู่นะฮะออกมาที่ปีกขวานะปีกขวากำลังโยนเข้าไปตรงกลางประตูปล่อยลูกลอดดากไปแล้วก็ยิงไม่เข้านะอ่าโอ้โหผู้รักษาประตูของสีม่วง
เอาละครับ
สกัดลูกออกมานะฮะ ตอนนี้สีม่วงต้องพยายาม เร่งเวลาเหมือนกันนะครับเพราะว่าเหลือเวลาอีกน้อยเต็มทีแต่ว่าสกอร์ยังห่างอยู่ถึงสองประตูเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าสีชมพูนำอยู่สองสามประตูต่อหนึ่งครับสีม่วงนะครับมีโอกาสยิงนะครับเข้าไปแล้วนะครับลูกนี้นะตามขึ้นมาเป็นสองประตูต่อสามนะครับอีกลูกเดียวเท่านั้นนะครับสีม่วงจะ
โดยหมายเลขสี่โดยสีม่วงนะครับ
ทำการตีเสมอได้นะครับแต่ว่าเวลาก็เหลือน้อยเต็มทีนะครับตอนนี้เข้าสู่ช่วงเวลาที่กำลังสนุกสนานทีเดียวนะครับบีบหัวใจของ
ทำประตูเข้าไปแล้วครับ ตามมาสีม่วงตามมา สองประตูต่อสามนะครับ
ผู้เล่นและก็ผู้ชมของทั้งสองทีมเลยทีเดียวเลยครับ
ณเวลานี้นะครับ
สามสอง
ตอนนี้สีชมพูเอาลูกไปบรรจงตั้งแต่โดย กัปตันทีมนะฮะกัปตันทีมนะฮะ
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
กัปตันทีมกำลัง พิจารณาอยู่นะน่าจะยิงไกลนะลูกนี้ผมสังเกตดูแล้วนั่นแหละนี่เห็นไหมล่ะ อันนี้เวลาก็งวดก็มาเต็มตีแล้วนะแต่สี
เอาหมายเลขสามสิบ สามสิบเอ็ดเล่นมา
ชมพู ก็พยายามต้องสกัดกันไว้นะแต่สีม่วงก็ยังไม่ย่อท้อนะฮะ
แหมเกือบวิ่งข้ามหัว
อันนี้ก็เป็นการแข่งขันที่ผมสำคัญนะแต่ว่าก็
เดี๋ยวนะครับ สีม่วงทำสีชมพูทำออกไปนะครับสีม่วงได้ครับ
เวลาการแข่งขันก็ เหลือน้อยเต็มที่นะครับสีม่วงนะครับพอดียิงลูกก็มาเคลียร์ออกมานะครับกลับหลังงานนะครับเคลียร์จริงโอ้ไม่ได้นะจังหวะไม่ดีนะฮะนี่
หมายเลขสาม ครับครับ เป็นการเตะหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรก
เอาแล้วก็โอ้หมดเวลาการแข่งขันนะครับพอดีก็จบการแข่งขันกันเรียบร้อยนะครับเป็นอันว่า
ครึ่งหลังเหรอครึ่งหลังเหรอ
คู่แรกของการแข่งขันฟุตซอลนะครับก็สีชมพูนะครับชนะสีม่วงไป
ขอเชิญนักกีฬาเข้าแถวครับขอเชิญนักกีฬาเข้าแถวนะครับ
สามประตูต่อสองนะครับ
นะครับเมื่อ ขอโทษขอโพยกันแล้วก็มาดื่มน้ำกันนะครับ เรายังเป็นเพื่อนสจร เหมือนกันนะครับ ดื่มน้ำครับดื่มน้ำครับ